เอาอันนี้บรรยากาศบ้านๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก่อนนะ
โอ้หนทางก็
เพลงใดใน
อืมทางก็
อ๋อวิ่งใจ
ยากหน่อยหนึ่ง
หกร้อย
อันนี้เป็นหนองรวมเนาะหนองหมู่บ้านเพิ่นอืมกำลังกำลังพัฒนาพี่น้องเอ้ย
นี่เขาเจ้าก็อยู่เฮือนใน
นี่
โอ้
สิเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยทางสิเข้าบ้าน
ไกลดีด้วยเนี่ย
ได้เฮือนงามคือหมู่เด้
พี่น้องเบิ่งว่าบ้านเป็นจั่งใดอืมบ่เลิกบ่โทรบ่นี่
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
อืม
เป็นตื้นนึง
อ่าลองเบิ่ง
ไม่ได้เลิก
และโฟวิว
จะลงไปอยู่เด้อ
อันนี้ก็
ลงไปอยู่เด้อ
เอ้ยรถไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ได้
อืม
มันเคยเข้ามานะ
หมู่บ้านเขานี่
โอ้
มาผมพามานี่
ไม่ไม่มาเองเลย
มา
ประมาณสี่หมื่นวิวจ่าย
อืม
แล้วก็รอตื้อๆไปเรื่อยๆแล้วก็ออกมาทีนี้
แม่นไปพวก
นี่มันได้อยู่มีอยู่
บรรยากาศอยู่
ครับครับ
โอ้งาม
กูได้เนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ปีนขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วนี่แหละทางไปบ้านนอกบ้านนาเรา
หลังใด
นี่
นี่
เด้หลัง
อืมบรรยากาศตรงไร่ตรงนาแบบบ้านๆเนาะโอ้ครับออกไปอืม
สบายดีสบายดี
พวก
เป็นยังอยู่เนาะนี่
นี่หนทางเข้าเมืองก็ได้พวกมหาเหล็กเต็มเลยพวกนี่เลาะมาเลาะเบิ่งบ้านๆพี่น้องเลาะเบิ่งเรือนบ้านแหน่เบิ่งมันเป็นใดอืมอืมเลาะเบิ่งเรือนแบบบ้านๆอืมนี่เป็นใดอืมนี่คักเฮ็ดหยังน้อไปน้อเบิ่งนี่
เห็นยังอยู่เนาะ
สิบห้าต้มไก่เด้นี่นี่
มาละต้มไก่แล้วเนาะ
บ้าคักแท้วะ
เออคักขนาดเนาะ
นี่แหละเขาอยู่มาถ่ายรูปนี่ <laughs> บ้านพี่น้องบ้านนี่ คักเฮือน อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบ อยู่แบบบ้านๆเว้ย นี่ ใครบ่เคยอยู่มาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเมืองลาวเด้อนี่เด้อ
นี่แม่นะบ่
อืม นี่
โอ้นี่วิของเราเมืองลาวยากได้เมืองลาว
อืม เออนี่ มีเบิดไก่เพิ่นนี่ เลี้ยงแบบบ้านๆนี่ ก่อน นี่ เฮือนไปเฒ่านี่ อืม คักอยู่กับไผแล้วอยู่กับลูกหลานนี่
อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละ
อืม เออคักได้นี่แล้ว อืมหาเบิ่งยากเด้
เออบ่มีดอกแบบนี้ฮะ
อืม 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 ทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย อืม บ้าน นี่ อืม เลาะเบิ่ง อืม หม้อน้อยๆสองไอ้น้องอยู่เรือน ส่วนหลายก็เป็นเรือนไม้แต่เขาเฮ็ด อ่าเอาดินก่อบล็อกขึ้นเนาะ อืม เอาเบิ่งเรือนพี่น้องเอ้ยเรือนเก่าๆเรือนรุ่นเก่านี่ มันเก่าอยู่แต่ว่า เออ แต่เพิ่นใส่ พุ่นใดมีจานดาวเทียมพุ่นใด อืม มีแผงโทรทัศน์อีกโพนเทิงๆ เออ อืมทันสมัยได้นี่เลยเรือน อืม เบิ่ง นี่ ทางขึ้น เรือนรุ่นเก่านี่ นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอามาเลาะหลายหมู่บ้านเนาะ บ้านนี้เจริญก่อนหมู่อยู่บ้านนี้ มีทางคอนกรีตเข้าบ้านแล้ว อืม บ้านที่เราไปเมื่อกี้บ่ทันมีคอนกรีต อันนี้เริ่มเริ่มเจริญขึ้น มีทางเข้าบ้านแล้ว ในทางเข้าบ้านอันนี้มีอยู่อันนี้ห้องการบ้านทางหน้าเนาะ หรือสำนักงานปกครองบ้าน มันก็สิมีแยกสามแยกอืม แยกซ้ายแยกขวาแยกทางกลาง อันนี้ห้องการบ้านเนาะ ปกครองบ้านนี่ นี่ นี่ โอ้อันนี้บ้านนี้เจริญแน่แล้วบ้านนี้ บ้านที่เราไปเลาะเมื่อกี้มัน บ่ทันเจริญปานใด เพราะว่าถนนหนทางยัง เป็นแบบเก่าๆอยู่ อันนี้เพิ่นสิ เพิ่นได้ปูคอนกรีตเบิดแล้วบ้านนี้ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเมืองลาวแล้วนี่
โอ้ตีแล้ว
เมื่อผมเมื่อเมื่อ เมื
สาว
องลาว
สาวใด
อืม
ลูกสาว
อืม อืม
ป้านี่
ลูกปลามีค่า
นี่สาวกำลังตีแบดอยู่นี่
เจ้าคิดแต่ยังเหรอ
อืม อืมเอา
อ้าว
นี่สาวตีแบดเอา ไป อืม ลาว นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอืมผู้บ่าวมาเฮ็ดทรงรอนี่ อืม นี่ เป็นจังได ได้เข้ากองโลดบาดนี้ อืมบ้า นี่สร้างเพิ่นนี่ สร้างเครือบัดคือโอกาสเด้อนี่ ใครอยากตัดผมมาโลดติดต่อเพิ่นได้ อืม เอาไปบ้านๆโลด ถ้าเพิ่นอยู่วะเพิ่นบ่อยู่แล้วก็แล้วแล้วไปเบิ่งผู้สาวตีแบด อืม อืม มาเบิ่ง บ่ผู้สาวตีแบดนี่ นี่ผู้สาวตีแบดเด้อเด้อ โอ้ อืม บ้า อืมตีแบบบ่บ่มีตะนางเลยเนาะบ่ใส่ตะนางก็ได้ อืม อืมเรียบร้อย เออ นี่ เพิ่นส่งยังเว้ยเว้ย ฮะ ส่งผู้สาวจิกแม่บ่ เอ้ย ขนาดเว้ย อืม อ่าโธ่พุ่นเซาก็ลงได้รถใหม่พุ่นซิงชิงพุ่น นี่
ส่งให้ทำมาแล้วคนสวย
เออทางเขาทางเขา
มีแต่ถ่ายห้าหมื่นวิว
เออ
สาวลาวบักมา
นี่ละ ไปเลยทางหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
มันมีหัว
สายไฟก็ต่อไปเลยนี่ต่อออกมาให้มาน่ะ คัก บรรยากาศแคมหัว อืม ทางเข้าบ้านก็อยากเข้ายากนิดนึง เป็นยามฝนแนวนี้ เบิ่งคุ้มก็ฮู้โลด อ่า คุ้มก็ฮู้อยู่ แต่ว่าบรรยากาศดี อันนี้บ่ทันฮอดบ้านเด้ โอ้โหเสียงเขียดที่หน้าห้องโอกแอกโอกแอก อืม วิวงามวิวงาม
เอาเยี่ยมเลย
เพื่อสิฮอดบ้านก็ ยากสมควรอยู่ เขาก็สิล้อมรั้วไว้ ย้านย้านงัวเนาะย้านงัวย้านแบ้ลงกินข้าว อืม รั้วก็ยังเฮ็ดรั้วแบบบ้านบ้านอยู่ บางบ่อนก็ใช้ ใช้หนามบักจับ บางบ่อนก็ใช้ ไม้ไผ่ไม้สังไพรมาเฮ็ดรั้ว ทางเข้าหมู่บ้าน ยามฝนรินก็สิเปียกชื้นชื้นแนวนี้แหละ อ้าว กำลังสิฮอดตีนบ้านแล้ว ตีนบ้านแล้ว อืม ข้าวนากำลังเขียวพู้น ข้าวนาตีนบ้านเนาะ อ้าว นี่ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้องเอ้ย อืม ทางเข้าป่าเข้าดงไปซี้แหล้ว เบิ่งคือสิบ่มีเรือนคนได้นี่ ออกไปนี่ก็สิเป็นทุ่งนาเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเลย นี่
อ๋อ
บ้านป่าคาดอนลาว
พอแล้วมัน
อืม นี่ นี่ละฮอดทุ่งนาแล้ว อืม บรรยากาศเขากำลังงาม อืม อืมบรรยากาศเขากำลังงาม
ห้องน้ำคนนี้ ไหนหนูจองนี่ละมาก
เขาโพด อืมนี่ก็เป็น ฮอดทางเข้าหมู่บ้านมันสิมีวัดเนาะ มีวัด เป็นสามแยก อืม สามแยกหมู่บ้านเพิ่น อืม
อ๋อทำอะไรกันมา
มีแบะอืมมีแบะ แม่น้อยแม่ใหญ่ เขาก็สิปล่อยเลยยามนี้เนาะ
มันหลบใช่ไหม
อืม
เหยียบเลย ไปเลยนะ
คนกำลังมาแต่นาเนาะ ย่างไร่มาแต่ไร่แต่นา
สบายดี
อืม เงินโพด เงินเงินพี่น้องเมืองไทยเด้อมาเฮ็ดนี่ อืม หาทำงานอยู่ไทยมาเฮ็ด ส่งเงินมาเนาะ อืมก็ได้เรือนก่อเรือนดินของเขาอยู่เดะ
มาเลย
เราบ่ได้เข้าหมู่บ้านเนาะทางเลียบหมู่บ้านนั่นนี่ บ่ได้เข้าเลาะบ้านเขา เลาะนอกบ้านก่อนมื้อนี้ สิพาเลาะนอกบ้าน สบายดีท่านผู้เบิ่งมื้อนี้เราสิพามาออก adventure
อันนี้เหรอ
ไปบรรณจริตเลี้ยวขวาเนาะ อันนี้บรรณจริตบ้านบ้านน้อยๆของเมืองนครไกรสอนนี่เลี้ยวเข้าไปบัดนี้
อ๋อ
อืม
ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมง
เออ
หนึ่งชั่วโมง
ใกล้ๆแต่ใช้เวลานานสมควรอืมเข้าไปเลาะเลาะเบิ่งหมู่บ้านเนาะหนทางก็ดีดีหน่อยหนึ่งตอนนี้บ่ทันฮอดบ่ยากปานใดอืมทางก็พู้นแหล้วเข้าป่าเข้าดงอืมมีป่าอ้อยเนาะป่าอ้อยกำลังงามอืมเขียวคักแถวนี้อ้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่แถวนี้เนาะอืมเศรษฐีอ้อยเด้นี่บรรยากาศโอ้คักยามนี้แต่ตีแต่ทางบ่อยากดีปานใดอืมถ้าพี่น้องฝั่งไทยมาก็มายามแล้งเด้อจั่งทางดียามนี้ทางดีเบิดมีแต่ทางบ่ดีเด้อบัดนี่บรรยากาศทางลิบหลี่เลยโอ้ย